สวัสดีค่ะ วันนี้ปาจะชวนเพื่อนมาบำรุงดูแลผิวให้มีเสน่ห์กันค่ะ กับตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะ เกต้าเชียฟูดีมบอดี้โลชั่น SPF 50 PA บวกบวกบวก เขาก็เป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ ขอบอกเลยนะว่ากลิ่นหอมมากแล้วก็ติดทนมากๆเลย อาบน้ำไปแล้วนะยังมีกลิ่นติดตัวเลยเพื่อนๆ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 กลิ่นนะคะ สีส้ม สีม่วง สีชมพู แต่ปาจะชอบนี่เลยสีส้มค่ะ สีส้มตัวนี้นะก็จะเป็นกลิ่นประมาณแบบแนว fruity fruity แนวผลไม้อะค่ะ ทาไปแล้วจะรู้สึก fresh รู้สึกสดใส เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วใช่ไหม ทาไปแล้วก็จะรู้สึกแบบเหมือนคืนความเด็กให้อีกครั้งประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ 120 ml นะ เนื้อนะคะ เป็นเนื้อใสๆแบบนี้ นี่ หอมมาก เนื้อของเขานะคะ ซึมสู่ผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ บำรุงผิวเราไปในตัวเลยนะคะ ทาไปแล้วผิวจะนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย และที่สำคัญนะ หอมติดทนมากๆ คือใช้แทนน้ำหอมได้เลยเพื่อนๆ และเขายังช่วยปกป้องผิวเรานะคะ จาก UVA UVB ต่างๆด้วย ให้ผิวนะคะ ขาวใสแล้วก็มีกลิ่นที่หอมหอมติดทนมากๆเลย ปาชอบมากๆเลย หอมมาก สดชื่นมากๆเลยค่ะ ไปซื้อมาทานะคะ เพื่อนๆ รับรองจะติดใจค่ะ